เฮ้ย จะหยุดทำไมเดี๋ยวมันก็ตามมาทันหรอก
โอ้ยยังไม่ทันเสร็จเลยก็โดนจับได้ซะละโอ้ยรีบๆไป
ไปดิไปเร็ว ไป
โอ้ย
คิวอยู่นิ่งก่อนคิว
พี่วงเข้าไปตรงนี้อีกโอ้ยอีมดบ้านี่
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
อะไรนักหนาเนี่ยโอ้ย
มดแม่งเต็มไปหมดเลยโอ้ย
พวกเด็กหน่อยสองโตนี่คือเขาไปลักบักสมโอในสวน ลูกพ่อแม่มาสั่งสอนบ่มีความคิดเป็นของเจ้าของคือบ่ไปทำมาหากินให้มันดีๆนะให้มันได้เงินบ่ต้องมาลักของชาวบ้านชาวซองเขาแบบนี้พ่อแม่สู้งูเนี่ยถือตีดากไล่แท้เลย
ฉันขอโทษฉันไม่ตั้งใจดูดิโดนมดกัดเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ได้กล่าวว่าบ่ได้ตั้งใจนี่ขนาดบ่ได้ตั้งใจนะถ้าตั้งใจคือมึงยกไปเบิดสวนเลยข้าวหน้าข้าวหลังน่ะหูจักทำมาหากินให้มันสุจริตนะเด้อ นิสัยบ่ดีคักๆ
ชุดเลยว่ะ แล้วจะทำยังไงดีกันวันเนี้ย จ่ามันจับได้ซะแล้วอะ หมดทางทำมาหากินเลย
คงต้องไปขอข้าววัดกินแล้วแหละพี่ ป้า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 
ขอเข้าวัด คิว
หืม
เราจะมากินข้าวที่วัดเนี่ยมันจะดีเหรอวะ
ดีสิพี่แทบจะไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ดูนู่นดิ มีคนมาไหว้พระในโบสถ์ด้วยอะ ไหนๆเราก็มาแล้วไปไหว้พระในโบสถ์กันบ้างดีกว่าปะ
อืมอืม
คิว
ฮะ
พี่คิดไอเดียธุรกิจออกแล้ว
อะไรอะพี่
คิวเห็นไหม เวลาเขามาไหว้พระทำบุญอ่ะเขาจะมีพวงมาลัยกันมาด้วย พี่ว่าเราเอาพวงมาลัยมาขายหน้าวัดดีไหมเนี่ยหน้าวัดนี่เลย
แต่เราไม่มีเงินทุนเลยนะพี่
อืมเงินทุนอ่ะ ไม่ใช่ปัญหาหรอก ใช้ทุนวัดเอา
จะดีเหรอพี่มันบาปนะ
บาปกับไม่มีกินอ่ะเองจะเลือกอะไรวะ
แต
ไม่ต้อ่งพูดตามพี่มา
โอ้ย
ดูคนให้พี่ด้วยนะ มาเลย ช่วยพี่ นี่แหละ ทุนของเราไม่เสียสักบาทเร็วๆๆๆไปไป
โอ้ย
ไปเร็ว พวงมาลัยไหมคร
พวงมาลัยไหมัจ้าราคาถูกๆเลยจ้า
บ อุ๊ยน้องคนสวยซื้อพวงมาลัยพี่ไหมครับพี่ขายถูก
อืมงั้นเอาพวงหนึ่งก็ได้ค่ะ
ๆอืมพวงหนึ่งพี่ขายยี่สิบบาท แต่เห็นน้องน่ารักแบบเนี้ยพี่ขายสามพวงห้าสิบเอาไหม
เอาสามพวงเลยก็ได้ค่ะ
อุ๊ยขอบคุณนะครับ เออแต่ พี่ไม่มีตังค์ทอนเลยอ่ะ
งั้นฝากทำบุญก็ได้ค่ะห้าสิบบาท
อ๋อได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อนุโมทนาบุญนะ
พี่ไม่มีตังค์ทอนจริงๆหรอ
เองจะไปรู้อะไร ตังทอนพี่อ่ะเยอะแยะ เนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย เราจะได้มาอีกเหรออีกห้าสิบบาทเป็นร้อยนึงอ่ะ ไปไปไปอย่าอึ้ง มีอีกเยอะไป
ป่ะป่ะ
น้อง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 พี่ขอซื้อพวงมาลัยหน่อยดิ
อ๋อได้ครับพี่สวยๆเลย
เออขายไงเนี่ย
พวงละยี่สิบแต่เฉพาะพี่เลยห้าพวงร้อย
จริงเหรอรีบๆใส่ถุงมาเลยมันมืดแล้วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มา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 
เร็ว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 มันจะมืดแล้ว
ไป
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับตังอ่ะ
พี่ได้ทุนใช่ไหมเนี่ยห้าโมงร้อย
ไปเลยเร็วๆเดี๋ยววัดปิด
แต่เราให้เขาแค่สี่พวงเองนะพี่
เขาไม่รู้หรอกได้กำไรเพิ่มอีกยี่สิบเนาะ
อืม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 
อุ้ยร่ำรวยร่ำรวย
ป่ะป่ะป่ะ
อุ้ยวันนี้ดอกไม้สดๆเลยอ่ะ
จริง
พวงมาลัยเหรอครับกี่พวงดีครับ น้องๆขอพวงมาลัยหน่อย อ๋อได้เลยครับพี่เอาเอาเอากี่พวงครับพวงละ
พวงมาลัยไหมจ้าพวงมาลัยไหมจ้า
สองพวงสี่สิบบาทพี่
พวงมาลัยจ้ะสองพวงนะจ๊ะเมาเมาเลย
อันนี้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
นี่จ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
อุ้ยจะหมดแล้วเว้ย วิ ได้แล้ว
ฉันก็ได้แล้วจ้ะพี่
เฮ้ยเอาเอาไว้เอามาให้พี่จะมาให้พี่ พี่จะหมดแล้วเร็วเร็ว
พวงมาลัยไหมจ๊ะ
ผมอะไรไหมคร
สัดๆเลยจ้าพวงมาลัยจ้า
บ นี่ครับอุ้ยเหมาเลยครับนี่ครับ ขอบคุณมากครับ ดูดิ โอ้ดูดิคิว
วันนี้ขายเยอะมากเลยพี่กำไรสุดๆ
สุดๆนอๆล่ำซ้ำมากเลยวันนี้
โคตรดี
ต้นทุนก็ไม่เสียสักบาทดูดิ ว่าแต่ หมดแล้วอะเราไปเอาต้นทุนของเราเพิ่มกันดีกว่า
ปะปะปะ
ดูคนด้วยดูคนด้วย ไปแล้ว
นิ่งๆปะปะปะ
ไปไป
โอ้ยพี่วันนี้เราขายได้เยอะแน่ๆเลยอ่ะ
แม่มันแน่นอนอยู่
หยุดนะ อ๋อจับได้แล้วที่เขาบอกว่าพวงมาลัยในวัดชอบหายไปแกสองคนนี่เองเหรอ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ฉันจะไปฟ้องพระครูแล้วว่าแก
เฮ้ย
โอ้ย
มาขโมย
เจ๊พูดอะไรของเจ๊
ไม่ใช่นะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เนี่ยมั่วแล้ว
เป็นไงมั่งเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ฉันไม่รู้ว่าจะสงสารหรือสมน้ำหน้าแกทั้งสองคนดี เป็นไงล่ะ บาปกรรมติดจรวดดีไหม
แล้วเจ๊จะให้พวกฉันทำยังไงอะ
หากินที่ไหนไม่หากินมาหากินกับวัดกับวานรกมันจะกินหัวแกสองคนเข้าให้
ก็พวกฉันมันหมดหนทางแล้วจริงๆนี่นะ
หมดหนทางก็ไปหาทางทำมาหากินอย่างอื่นสิไม่ใช่มาหากินกับวัดจะบ้าหรือไง ดีนะไม่ถึงคาดเขาเอาถึงตายเลยนะ
ถึงตายเลยเหรอเจ๊
ก็ใช่นะสิ
พวกฉันขอโทษจริงๆนะเจ๊
ฉันขอโทษนะจ๊ะ
แล้วพวกฉันจะต้องทำไงต่อไปอะ
มีมือมีตีนก็ไปทำมาหากินไม่ใช่มาหากินกับวัด นรกมันจะกินหัวเอา แล้วเงินที่ได้มาเนี่ย เอาไปใส่ซองทำบุญให้หมดเลยนะหรือไม่ก็ไปใส่กล่องทำบุญให้หมดเลยนะ ไม่งั้นฉันจะไปบอกพระครูเดี๋ยวนี้เลย
ครับเจ๊เดี๋ยวฉันจะรีบใส่ซองทำมูลให้หมดเลยนะ
จ้ะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยนะเก็บไปคืนที่ด้วย
ค่ะ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บ
ปวดหลังอ่ะ